ด
เดี๋ยวค่อยไป
ก็สุกนี่ง่ายของฝาก
เออเดี๋ยวเราขนช่วยเขาขน
คนน้ำบ่
พี่เสือ
เสือพาไปสายพาเสือ
น้ำเนี่ยสั่งนี่มาแล้วนี่
สายพาเปือเสือพาไป
คนเอาช่วยกัน
นะแม่ เสือเอ้ย
จ้างเงิน
อืม
พันหนึ่ง
นะดาดา
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
นะ
นะคะไปไหนมานะคะ
ดาดาไป ไปครัวดาดาไปครัวเลย
โอ้มีข้าวของ
ต้องเอาน้ำแทนครัวสองแพ็คใช่ไหมพี่
เต็มคันรถนะคะ
เสือ
เราเอาขนของลงที่ครัวนะคะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวน้องไม้ว่าวันนี้มีงานรำหรือเปล่า
ต้องเอาน้ำแทนครัวสองแพ็คเหรอ เหรอพี่เสือ
อืม
น้ำแทนครัวสองแพ็คเหรอ
อืม
แทนครัวสองแพ็คเหรอ ใช่ไหม
อ้าวพนักงาน เก็บ เอาได้มะละกอแต่ได้มาเหรอ ย่าเจ๊
ไม่ต้องสงสัย
มะละกอ สงสัยมะละกอจังเลยเนี่ย
อันนี้ร้านไหนปุ๊
ร้านนั่นแหละนะที่บอกให้ซื้อเลย
ไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้นะ
หนูไม่หนูไม่เอายี่ห้อซ้ำ
มาใหม่มาใหม่ อ๋อ
เปลี่ยนยี่ห้อไปเรื่อย
เออหนู
เออก็เหมือนกันนี่
มันจะได้ไม่อันนี้โอ้โหมาช่วย
บอกกัน
เอาช่วยช่วยจะเอายา
หน่อยแพ็คนึง
เอาเอาย่าไปเร็ว
เอาไปไหน
ให้มันกิน
โยกให้ลูก
เอาตอนนี้เลยบอก
ตอนแรงหรือ
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องเอาว่ากินก็ได้มัน
เปล่า
เออไว้กินตอนแรง
มันได้ใหญ่
อ๋อกินตอนแรงเอา
อันนี้เอาคืนครัวเด้อนี่ยาเด้อ
เอามานั่นแหละ
เดี๋ยวตอนแรงมันไม่มีนะ
อืมเอา
ตอนแรงมันไม่มีแล้วแมลงเอาให้กินก็ได้
โอ้มะละกอ มะละกอ ขอลูกเล็ก
เอา
นี่
โอ้โหน่ารักมาก
ลูกเล็กลูกน้อย
ดาด้าพาเลย
ฮะ กินไหม
กินสิ
นี่
เออ
เอาค่ะหรืออันนี้ทอดกล้วยนี่กินเลย
เออเอาทอดกล้วยอ่ะ
เอ้ามีทอดกล้วยด้วยอุ้ย
นี่นะคะ เอฟซี
มากินมากินมากิน
หอมอะไรหอมอะไร
อ๋อขอบคุณย่าชินะมีของมาให้กินด้วย
อย่าเห็นนะบุญเหลืออย่าเห็นนะ
แต่ขนุนของน้องน้ำมนต์นะฮะ
โอ้โหของน้อง
อืมนะฮะอ่ะดาด้า พาเลยดาด้าพาเลย
ค่ะ มะละกอ
พักเบรกพักเบรก
อืม
กำลังจะไปรดน้ำพอดี
<laughs>
รดน้ำพัก
อืม
มาอุ้ย
อาหารว่าง
ทอดกล้วยทอดมัน
อืม
เอาลงหมดเลยเนาะ
หมดแล้วจ้า
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
เหลือแต่หญ้าเอาไว้ตอนเย็น
ย่า
มาค่ะมันแก้ว
อืมอร่อยอุ้ย อยากรู้จังเลยว่าได้แต่ใดมา มันสวยมาก ดู เนี่ย มันสวยจริงๆนะ
สวย
หรือว่าอยู่หน้าองค์ปู่บ่
เออ
แม่นแล้ว
ว้าก็เห็นอยู่เมื่อเช้านี้
เสลยเสลยเสลย
แม่นแล้ว
เสลย
ทายถูก
มะละกอ
ทายถูกแล้ว
อ่า อืม
มะละกอลานองค์ปู่
ก็เห็นมะละกอสวยนะ
เรียบร้อยเลยนะคะ
อืม
มันก็ลามปู
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้
สุดแล้วก็เฉลยแล้ว มะละกออยู่หน้าลานองค์ปู่ตรงนั้น
อยู่ตรงหาง
ลานหาง ปลายปลาย
มากินเลย
มากิน
อืม
ขอบคุณนะ แม่ดาเปิดน้ำไว้อยู่ ไปรดน้ำก่อน
อ้าวไหนคนกินมะละกอ
ไปรดน้ำแล้ว
เอฟซีเอ้ยคนจะปอกมะละกอหนี้เนี่ย
อืม
สงสัยพ้นไม่พ้นยาที่พกแล้วตอน
เสียบปอกก็ได้
อืมมันสวยมากทุกคน มันน่าทานมากเลยอ่ะเนี่ยลูกอย่างเงี้ย
แม่มันเอาเกี่ยวนี่นะป้า มีดก็มี
มีดได้ยังบอกเอาจานมา
โอ้ยหนอ
เอามีดมา
คือคือแบบเนี้ยมันน่ากิน
ลูกทุ่งเกิน
เอฟซี มัน มันเนี่ยเนื้อมันแน่น
หั่นอะไรก็กินโลด
เนื้อมันแน่นนะคะ
มันแน่มันเป็นมะละกออันนี้
อ่ะ นะ เออ
เอ้า
เราเป็นเป็นคลิปนี้ก็จะบอก
นี่ป้าใส่กระดาษนี่ก็ได้ตัว
เอฟ ซี ว่าสรุปนะคะ ก็คือวันศุกร์เกี่ยวข้าว แต่เราไม่ได้จ้างรถเกี่ยวนะคะ จ้างคนเกี่ยวค่ะนะคะที่คิดว่า
สองสสองคนเกี่ยว
จ้างคนเกี่ยวค่ะ ก็เป็นบ้านสอสรศรีนะคะจ้ะห้าคน
อืม
YouTube นะคะแต่วันนั้นมีคนคนหนึ่งสองคนเขาไม่ได้อยู่
สองคน
อืม
นะคะ เพราะว่าจะต้อง
ไม่ต้องถามสิ
ไม่ต้องถามว่าไปใครกันจะไปไหน นี่นะ
อืม
ไปไหนก็ได้
เออ แล้วแต่
นะคะ ยาชิปดาไปกกอก
แล้วแต่ป้า
ไปรับแอดมินกับบ่าวมืด
อืม
ป้าอยู่เกี่ยวข้าวกับคนที่เหลือ
ป้าดานี่ไปรับหรือมากลับบ้านเดี๋ยวนี้ป้าดาน่ะ
นะคะ อ่า
แล้วแกกลับบ้านหรือแกไปรับกับค่อย
ป้าดาน่าจะกลับบ้าน
เออพูดชัดเจนเลยว่ากลับบ้าน
อ่า เออแต่ป้าดาก็อดที่จะ
ถ้าว่าไปรับใครจะไปหลายคนกระดอ
เมื่อ เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้คุยกันอยู่ว่า
ป้าดา
แม่ดาลาแล้วจำปาดง
ป้าดาว่ายังไง
ป้าดาบอกว่าเออเป็นเช้าวันพฤหัสบดีดีไหมเพราะว่าเอ่อตอนเย็นแรงค่อยไปก็เพิ่นก็อยากเกี่ยวคือกันตัว
อืม
โลเลปะ
แกบอกว่าแกก็อยากเกี่ยวเหมือนกัน
อยากเกี่ยวพรุ่งนี้บ่
เออก็บอกว่าเกี่ยวพรุ่งนี้ไหมพวกเราเขาว่าเพราะว่าเออย่าชิกับคอยจะได้เกี่ยวน้ำกว่า
อืม
เออ
ก็ดีหมดนั่นแหละ ก็ดีนะ
อืม
พรุ่งนี้ก็ดีนะ
เออเพราะว่าแกบอกว่าจะได้เกี่ยวข้าวด้วยก็เลยบอกเอ้าก็
อืม
เลื่อนเลื่อนขึ้นมาอีกว่ะ
เกี่ยวเมื่อคืนนี่แหล้ววันพฤหัสนะเกี่ยวเมื่อคืนนี่นะเกี่ยวพรุ่งนี้แล้วถ้าจะเกี่ยวพรุ่งนี้ก็ดี
อืม อือหืออร่อยอร่อยมาก คอยคอเดินนะนะ เจ๊สองคน
ป้ามากินข้าวเหรอ
ยัง
ไม่ด่าไปบอกป้าเหรอ
คอยนั่งกับป้าดาสองคน
ป้าดาแม่ป้าคือเจ้าป้าดาละเมื่อบาน
ไม่ไปในไลน์กลุ่มแล้ว
กันนะละ
พิมพ์ไปในไลน์กลุ่มแล้วน่ะ
แม่ป้าดาบอกป้าบอก
ป้าดาบอกเราพิมพ์ไป
อ่ะเอากินเลยนะเราจะหลอกอีก
อืม
ไม่ป้าดาบอกป้าบอกป้ายังถึงรู้ว่าป้าดาจะกลับ
บอก ไปถามเพื่อนแล้วแต่แกแกบอกว่า
บ่รู้
แกจะกลับนี่แหละต้องบอกว่าแกบอกว่า เกี่ยววันพฤหัสบอสเนาะเพราะว่าเขาจะได้เกี่ยวนะ
อืม
เพิ่นจะไปบ้านจริงๆ
เออ
อืม
เพื่อนนะอันนั้นเธอจะป้าดานั่นกลับบ้านเพื่อนอันแล้ววัน เพื่อนเพื่อนก็ค่อยมีเงินเด้อวันพฤหัสน่ะผู้หัสบ่ได้ค่อยกับมีปู่เด้อวันพฤหัสน่ะ ค่อยคันลำเราว่า คันลำวันพฤหัส
อร่อย ขอบคุณญาติที่พี่ป๋องกับทาน ดูนะฮะ เอฟ ซี
ใครจะเจ็ดน่ะบักมืดบ่ บักมืดลุกมาแล้วบ่ บ่แอน
ฮะ
มืดลุกมาแล้วบ่
จ้า
โอ้ มืดบ่เอ็ดอันนั้นน่ะ บักมืดบ่เจ็ดเจ็ดนั่นน่ะ
แมน นี่ค่ะบ่าวมือก็ ทำโกดังเก็บของนะได้ยินเสียง
โอ้มันเอ็ดอันนั้น
นะคะบ่าวมืดนะมาทำงานแล้ว นะคะบ่าวมืดมาทำงาน
อืมโดนนี้แห้งหวานผู้เอ้ย
อยู่ที่ออฟฟิศนะคะเอฟ ซี บรรยากาศนี่ นี่แหละคือบรรยากาศยามบ่ายสองโมงนะคะ
รถใครมา
เอ้าใครมา เร็ว รถใครมาคะเอฟ
รถนกยูงหรือเปล่า
ซี
แม่น
โอ้โหรถยาวมาก
รถนกยูง
โอ้ใครมาใครมา
กรุงเทพมหานคร
อ้าว
เอฟ ซี ที่ไหนมา
เอฟ ซี ที่ไหนมา เอฟ ซี ที่ไหนมาท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปูแม่น้องเหมียวนะคะ เอฟ ซี ที่ไหนมาเนาะ
เนาะ เรื่องของหนู
พี่เสือ
เจอ
ต้อนรับ เอฟ ซี จ้า
เจอ
อ่ารับเอฟ
เจอ
ซี จ้ะรับ เอฟ ซี เอฟ ซี มา
ต้อนรับ เอฟ ซี จ้า
เป็นที่บรรลุพูดมา
กรุงเทพมหานคร
นคร
เอฟซี มา
กรุงเทพมหานครมาทีเดียวเลย
ยังไม่รู้สิ
โอ้ รถยาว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 
ใครรถใคร
มีคนเดียวหรือเปล่านี่
นี่เจ้าวะ รถใคร
เออ
สวัสดีครับสี่ในท่านที่รับชมเสือพา มีรถที่
ดาด้า
เคยเห็นเข้ามาที่ร้านลุงโปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ มาลุ้นกันว่าเป็นใคร
มาแม่
ปีมา
อ่ะ ต่อไปก่อน
ค่อยเอาเงี้ยวๆ
อืม
ตอนนี้ไม่รู้ YouTube อยู่ไหนกันหมดนะฮะ เพราะว่า เมื่อกี้เห็นไปกับ
มันอากาศอะไรมันร้อนบ่
เดี๋ยว
ไปไปตลาดกลับมาไปส่งของกลับมาน่าจะไปกินข้าวหรืออะไรเนี่ยพี่เสืออยู่คนเดียวนะครับตอนนี้
เดี๋ยว นี่ อยู่นี่นี่ ดาย่า
ฮะ
เลยไปแล้ว อยู่นี่
ฮะ
อยู่นี่
อยู่นี่
อ้าวเห็นแล้วเหรอ
เออ
เจ้าของอะไรอยู่ด้านในนั่น
นึกว่าเราเห็นคนเดียวนะฮะไม่ใช่นะฮะ
กินเสียมะละกอนี่หวานหวาน ตอนนี้รอดูว่าใครนะคะ
อ้าว ดับเครื่องแล้วดับเครื่องแล้ว
รอดูว่ารถใคร่มา
หนึ ง สอง
ตั้ง
ยัง ยังไม่เปิด ยัง ยัง อ๋อ ยังไม่เปิดนะคะ จ้ะ
ทำอะไรมาตาแดงๆ
<laughs> รู้ ดาด้าใคร ดาด้ายังไม่รู้เลยว่าใครมา
ย่าชิ
เอฟ ซี มาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพ
ไปไหนมา
ไม่รู้เห็นป้ายกรุงเทพมหานคร
เออ เอฟซีมาจากกรุงเทพ
เอฟซีมาจากกรุงเทพย่าลุ้น
นั่นแหละ เออเราก็ลุ้นอยู่ว่า เอฟ ซีท่านใดเนาะนะ
เอฟ ซี คนที่โทรมาหาย่าหรือเปล่า
ทำไมรถหรูจังเลย
นั่น
ไม่รู้เหมือนกัน
เอฟ ซีที่โทรมาหาย่าเมื่อกี้หรือเปล่า
เออ
สงสัยจะใช่เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์จริงๆเลย
โทรมาบอกว่านู่นเดือนหน้าหนูจะมาที่ไหนได้มาเลย
มาวันนี้
อ่า
มาเลย
มาแล้ว
หนึ่ง
ดองเต้าเอ้
สอง เอ๊ะ
ย
โอ้โห
โอ้โห
นึกว่าไม่อยู่กัน
นึกว่าดารามา
อ้า ว ดารามา
คนสวยมา
โอ
จากไห้นเนี่ย
ยดารามาจากไหนเนี่ย
ดารา
อ้าวนนกอันนั้นล่ะ
โอ
หนูไม่ได้เอามาด้วย
้
นกน้อยน่ะ
เพื่อนไม่สบาย
อ๋อ
โอ้โ
ไม่สบาย
อ๋อเห็น
ห
โอ
ไปหาหมออยู่
ตอนแรก้ ใช่หนูไป
เออเออ
หาหมอ ตอนแรกว่าจะมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วแต่ว่า
อืมอืม
นั่นแหละ
ลูกไม่สบาย
อ๋อ
ทั้ง
ค่ะอุ้ย
อ๋อ
ลูกทั้งอาหนูก็เลยต้องอยู่ก่อน
บ่
อืม
อืม
ดารามาจากช่องไหนหนิ
มาคราวนี้สวยกว่าเดิมเยอะ
โอ้ยเขินเลย
<laughs>
ไม่ต้องเขิน
สวยกว่าเดิม
ไม่ต้องเขินค่ะ
อ่า
หนูว่าจะมาดูที่พักเหมือนกัน
จ้า
อ๋อ
ใช่
อ๋อพร้อมที่จะทำงานแล้วเนาะ
จะมาดู หนูจะมาดูไว้ก่อนแล้วหนูจะได้นอนตรงไหน
อ๋อดูไว้ก่อน ดูที่พัก
ใช่
กะทิศมืดนั่นละ
อยู่ใส่
ทิศมืดนั่นแหละ
ป้าบอกว่าพักเพื่อนใคร
ฮะ บ้าน บ้านไม่ได้อยู่แหล้ว
อ๋อบ้านบ้านบ้านเก่าป้าดา
ไม่ได้ย้ายออกนั่นแหละ อืมบ้านกับประดา
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวไปดูไปดูบ้าน
ทิศเบาเมินนะ อืม
ต้องถามป้าก่อน
เออ ไปหาป้าไป
ป้าบอกว่าอยู่นั่นแหละถามมืดแล้วว่าให้อยู่ตรงไหน
บอกถามแล้วบอก
อยู่
อืม
อืม
ห้องติดห้องกับเปรี้ยว
ถามแล้ว
นะ ก็มามาแล้วก็ไปหาป้า ป้าอยู่ออฟฟิศ
อืมไปอยู่
เห็นป้าถามมืดอยู่ว่าให้ลุงยุงอยู่ไหนมันบอกว่าอยู่นั่นแหละบ้านห้องเก่าป้าดานั่นแหละมันนี่อยู่
จ้า อืม หมายถึงว่าไปสวัสดี
อยู่ใกล้ใครอยู่ใกล้
<chuckles>
ใกล้มืด
ใกล้มืดอ่า
ใกล้พี่มืดเหรอ
อืม
อยู่อยู่ติดกับอ่าอะไรนะห้อง
เออ
ในห้องน้
อัน ออฟฟิศเก็บของบ่
ก็ห้องเจ้านั่นล่ะแม่ดา
เออนั่นแหละห้องค่อยแต่มันก็มันต้องมีอีกอันนึงได้ถึงจะข้ามไปห้องมืดน่ะ
เออ ก็อยู่ใกล้ๆฮะใกล้ๆพี่นั่นแหละ
มันมีอีกหลังนึง
โอ้กระติดกันนั่นละ
อืม
เออก็
อยู่มามาดูห้อง
ก็มันมันก็เป็น
ห้องน้ำอยู่ทางหลัง
น้องนอน
บ้านแอดมินที่อยู่ติดกัน
ตรงนั้นละมันสะดวกสบายแล้วมันได้
เออ
น่ะที่อยู่เปรี้ยว
ห้องน้ำอยู่ด้านหลัง
เดินออกมาก็เจอห้องน้ำ
น่ะ
อืม
อืม
อ๋อ
พอดีเลย น้องนกยุงมาประเดิม
อืม มันก็น่าอยู่นะ
เกี่ยวข้าว
<laughs>
เอ๊
ว้า
อ้า
ย
หนูไม่สู้
ว่าแล้ว
<laughs> อ่า
หนูไม่สู้
โอ้ยคนสวยจะให้ไปเกี่ยวข้าวเนาะ
หนูไม่สู้เอ้า มัน เกี่ยวแบบไหนนี่แบบเกี่ยวมือบอก
เกี่ยวมือ
แก่มือ
เกี่ยวมือ
อ๋อตายแล้ว
อุ้ย
นกยูงโตที่กรุงเทพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยาชิ เดี๋ยวขอเทียบความสวยกับเขาหน่อยนะ
อ่าอาเทียบดูเทียบดู
โอ้ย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 
มืดเลยทีนี้มืดเลย
ยาดูดูกล้องดูกล้อง
โอ้
อ่าตอนนี้ฟ้ามืดแล้วนะคะ
ยไม่เห็นเลย เอ้า เห็นแต่หมวกกับฟัน
ฟ้ามืด
อุ้ยตายแล้ว
<laughs> ตอนนี้ฟ้ามืดแล้วนะคะ
ฉันจะต้อง ฉันจะต้องไปฉีดผิวขาวแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
โยม
ว่าอะไรแค่
ไม่เป็นไรอาบครีมกันแดดก็ได้
อืม
แกพักเสร็จแล้วอยู่ในนั่นแหละอยู่ในห้องแหละเนาะไปเลย
อืม อ่ะ
ไอ้มืดก็อยู่นั่นแหละ
คือคือเขาขาวมาก
อันนี้ทำไมตื่นมาไม่พูดไม่จาเลย
ออร่า อ่ะ
ถามว่าตื่นหรือยังก่อน
อ่ะคลิปนี้นะคะประมาณนี้นะคะ
ไม่รู้จะหาจังหวะ
ประมาณ